สวัสดีค่ะ YouTube โอเค ขับรถมาจากที่ทำงานเพื่อไปพักเบรกนะคะ แม่ย่าทำอาหารให้ทาน เดี๋ยวเราขนขึ้นรถแล้วเมื่อกี้ เราก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ อยู่ในหมู่บ้านค่ะ ห่างกันห้านาที อืม นี่ก็บ้านคุณย่า ย่าทวด เขาเสียกันหมดแล้ว ตาทวด ย่าทวด หนาวค่ะ หนาวแห้งอ่ะ หนาวแห้งอ่ะ หนาวไม่มีรสชาติอ่ะต้นมงต้นไม้นี่หุบหมดเลย หุบไม่พอยังตายอีก มันจะตะมันตายอยู่แล้วข้างบน แต่รากมันยังอยู่ ปีหน้ามันก็งอกขึ้นมาอีก ตายทุกปีอ่ะต้นไม้น่ะ อืม แต่รากมันยังอยู่ค่ะ มันก็จะงอกขึ้นมาอีก เวลามันหายหนาวแล้วเนาะอืม สงสารเหมือนกันดิ แต่มันทนหนาวมากเลยนะรากมันอ่ะ พูดแล้วเราก็จะ เออดีนะเติมน้ำมันแล้วนะ่ะ เต็มถังตลอด ขนาดบ้านเราอยู่ใกล้ๆนี้แล้วนะ สำคัญที่สุดเวลาพักเที่ยงนะ จะมีรถโรงเรียน แล้วเราก็จะช้ากับรถโรงเรียนมากเลยเพื่อนๆเอ้ยทาแก้มแดง ปากแดงไม่ได้ทาค่ะ วันนี้เพราะว่าอะไรปิดปาก ปิดปากตลอดเลย เด็กๆก็ออดออดแอดแอดผู้ใหญ่ก็ออดออดแอดแอดโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง อืม พี่น้องเอ้ยโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันไม่ได้เข้าใครออกใครเด้ มันไม่ได้ปานีใครเด้อลูกท่านหลานใครเด้อเนาะนี่ขี้มูกย้อยอยู่เด้นี่ขี้มูกย้อยอยู่นะเนี่ยเออเอออืมก็พักเบรกค่ะ พักเบรกสามโมงครึ่งอืมพักเบรกสามโมงครึ่งทำงานไปก่อนตอนนี้มีแรงทำทำงานไปก่อนแล้วก็มันโชคดีที่มันอยู่ใกล้บ้านด้วยนะเออมันก็หายใจออกหน่อย ตอนที่อยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยมาทุกข์มายากแท้ตอนอยู่เมืองไทยนะทุกข์ยากอีหลีพี่น้อง หาเงินเท่าใดก็บ่พอหาเงินเท่าใดก็บ่พอ เพราะว่าอย่างเพราะว่าของมันก็แพงเนาะทั่วโลกของแพง เดี๋ยวนี้ของเมืองไทยก็จะแพงกว่าเมืองนอกเลยแบบนี้นะอืมแพงเท่ากันกับเมืองนอกแหละ ถ้าเท่ากันเลยเนี่ยเคซงเคซีอะไรก็เท่ากันหมด อืมเนี่ยสาวจันก็จะถึงบ้านแล้วเหลือก็จะหิ้วของ ไปจอดหลังบ้านดีกว่า จอดหลังบ้านเรา หลังบ้านเราจะเข้าทางนี้นะ นี่ หลังบ้านเราก็จะเข้าทางนี้ เออ วันนี้ขยะจะมาเก็บ ทุกคนก็จะเอาขยะออกมาทิ้ง ถังขยะก็จะเรียงไส้ไล่ รับทราบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะ โอเค ที่จอดรถแต่ไม่ได้จอดรถ เป็นที่เก็บขยะซะแหละ โอเค ไปค่ะ เพื่อนๆไปกัน ลงจากรถ ก็จะ แม่ญาติ เอาของมาให้ โอ้ย เนี่ยเรามีกันเท่านี้มีแม่ย่ากับลูกชายเขานี่แหละผัวไอ้ผัวค่อยนี่แหละพี่น้อง เออ นี่ อืม ก็จะพายกระเป๋าค่อยเอาเอาไหนก่อนไหม <laughs> เอาไหนก่อนนี่กับข้าวแม่ย่าทำให้กิน นี่ โชคดีอย่างนี้เนาะ โชคดีแท้ โชคดีมีอาหารกินก็พอละ นี่อาหารเรา อาหารเราแม่ย่าทำให้เต็มเลย นี่ โอ้ย หมุนกล้องเร็วหน่อยเด้อ โอเค Food coming มีไผอยู่เนาะบ้านนี้ วางไว้นี่ เดี๋ยวให้ดู ว่าเรามีอะไร เดี๋ยวให้ดูปิดประตูบ้านก่อนหนาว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  มันคืออะไร มันคืออะไร เอา สิบจิ ใส่สิบอย่างดี ใส่ละ ว้าว ว้าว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 แต่แซ่บ น่ากินหอมคลอ ลึกมามา make food มาดูเร็วๆ ของชอบของลูกชายด้วยเดนี่ Turn on light please. อ่าฮะ นี่ What they call pot pie ใช่ไหม
Yeah.
Pot pie อือฮึ โอเค โอเค กลับกล้องก่อน เราก็ทำการกินกันเลยนะคะ อ้าว อย่าเพิ่งเปิด <laughs> อย่าเพิ่งเปิด หาแนว ใส่ก่อน จานฮ้อนๆ จานกำลังออกมาร้อนๆ จานออกมากำลังร้อนๆ พี่น้องเอ้ย จานฮ้อนๆนี่ ฆ่าเชื้อดีแท้แหละ อือฮึ ตักกันเลยโอ้ย ชอบดาวเท็กซัสเงี้ยว นี่ กินก่อนเลยค่ะ พักเบรกก็ แม่ย่าให้อะไร ว้าย โอ้ย มีแครอทนำ เอาอะไรเนาะ ตักบัดนี้มันจะงามเนาะบัดนี้ นี่ เอานี่แหละ ตัก โอ้ย อันใหญ่โพด อยากได้ดาวนี่แม่ เอ้ย โอ้ย ถือมือกล้องใหญ่ โอ้ย กระจายเซย กระจายเซย กินร้อนๆพี่น้อง โอ้ย แม่ย่าใส่อะไรบ้างเนี่ย อ่อนซ้อนเด้ อืม กินแบบนี้เฮา มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ กิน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  กำลังจะจาม กินหมูย่อยดิพี่น้อง เขาเอิ้นพอดพาย พอดพายเด้ กินของร้อนๆ บุ้ย เห็ด เห็ด น่ากินที่สุด อืม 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 อากาศเย็น ต้นไม้แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย อืม ไม่มีชีวิตชีวาเลย ที่อื่นนะหิมะตกหมด ที่เนี่ยนกดำๆนะสิมา มันหนีหนาวมา อืม หนีหิมะมาจากที่อื่น อืม พอตกเย็นมาเนี่ยตะวัน ตกดินเนี่ยเอาละเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเต็มเนี่ย อืมแซ่บแซ่บ ใส่แครอทนำ ขอบคุณที่ มา subscribe ให้เด้อจ้ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้เด้อ บ่แซ่บ่เป็นหยังจ้ะ มาดูคลิป อืมแซ่บ แซ่บเพราะว่ามันฮ้อน ถ้าเย็นๆเนี่ย มันมีเม็ดถั่วเหลืองด้วยเด้นะ ถั่วเหลืองสด เม็ดถั่วเขียวไหม อืม บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะ ก่อน อืม อืม ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ